โอ้ย
เดี๋ยวสามสองหนึ่งกูกำลังตั้งปุ่มอยู่
อ้าวเฟลครับผมเรียบร้อยไป แล้ว
มึงอีกเหรอ
เหลือบ
เอาละฮะ
มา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 เปิดคลิปเปิดคลิป
นี่นะครับตอนนี้เรากำลังประชุมเรื่องทำไมผู้นำประเทศของเราไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแยกย้ายแยกย้ายไปละเจอกันเจอกัน
ไม่ใช่แล้ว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 
โอเคครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วง
อ่ะ
โกดล่าท้าผีนะฮะ ตอนนี้เรากำลังมา มา ล่าท้าผีในป่า ไม่ดงดิบเท่าไหร่นะฮะ
โคจรโคจรโคจร
โอ้ย
โคจรโคจรโคจร
ไปพอพอพอ
พอเถอะไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
เออไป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 
เออไม่มีนะอันนั้นนั่นตัวหัวแดงใครหัว
ไม่มีแนะนำตัวกันหน่อยเหรอ
โอเค
แดงหัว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 แดงก่อนเลย
หัวแดง
อ๋อสวัสดีครับผมห้าศูนย์เก้า
มีคนเดียว
จี ที เอส ครับ จากช่องเก่า
อ่ะพี่ อ่ะหัวขาวหัวขาว
อ่า บนมังกี้ฮะบนมังกี้จากช่อง
บนมังกี้
อ่า จากช่องบนมังกี้แหละแต่ว่าเมื่อก่อนเคยชื่ออะไรนะ
ไม่ต้องไม่ต้องเล่าประวัติกันเลยพี่แนะนำตัว
ชิโรอิโอคามิ
ใช่เมื่อเมื่อเมื่อก่อน
ไม่ใช่เล่าประวัติพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
เมื่อ เมื่อก่อนเราชื่ออิโนซิโรอิมาคามินะครับแต่ตอนนี้กลับมาเป็นชื่อเดิมแล้วก็
เย้
เย
ก็สำหรับใคร
้
ก็สำหรับเด็กคนไหนนะครับที่ยังบ่นว่าทำไมพี่เปลี่ยนชื่อช่องก็ขอโทษนะครับ <laughs>
อ่ะหัวดำแนะนำตัว
โอเค
ฮะหัวดำ
ก็
สวัสดีกันด้วยครับผมสาร
อ๋อมีคนเดียว เดี๋ยวเฮ้ยมีกู
ก็ก็มีคนเดียว
หัวดำ
กับมึง
ไม่ใช่เหรอ
สองคน
มีกูกับมึง
สอง อ่ะอ่ะอ่ะหัวดำผู้หญิงหัวดำผู้หญิงหัวดำผู้หญิง
หัวดำ ดำดำม่วงดำม่วงกับดำ
เอ่อแรดเก้าสิบห้าครับจากห้องแรดเก้าสิบห้าครับ
อ่าหัวฟ้า
อ่า
เอออะไร
หัวฟ้า
แนะนำตัว
อ๋อ
หัวฟ้า
โอเค
เออสวัสดีครับผมบุ๊คแคสคิงล็อกเก็ตห้าสิบเก้าครับผม
อ่าอ่าไอหัวน้ำตาล
ชื่อย่อคือ ที อาร์ เค ห้าสิบเก้าชื่อย่อชื่อย่อ
หัวน้ำตาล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 
เหี้ยสิ
โควต้าแล้วเราต้องทำ
มึงเลิก
มึงเลิกเดินแล้วมึงแนะนำตัวแล้วๆส่วนผมนะครับผมวิงซ่าทีเฮดหรือแกรนจีเนีย
อ่ะ
เดี๋ยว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 
นะครับผมเจอ แอดแอดมินเพจไรเดอร์เฮฮาออนไลน์นะครับ
เอางี้ไหม มึงเอาที่อยู่บ้านกูเลยไปเอาขนาดนี้เอาที่อยู่บ้านกูเลยไอ้เหี้ย
อ่ะลืมลืมลืม
อ่าตอนนี้นะครับอ่ะถือว่าพี่เป็นผู้นำเลยแล้วกันตอนนี้นะครับตอนนี้เราก็อยู่ใน
โอเคจัดเลยพี่
นะครับเอ่อ
ใน
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
Diversity นะครับ
อะไรแน่อะไรฮะ
ไหนนะไหนนะ
ตอนนี้เราอยู่ใน Diversity สามนะครับอยู่ใน map Diversity สามนะครับซึ่งพวกเราก็ผมกับต้นก็ลองเล่นกันไปก่อนแล้วแต่ว่ายังมี เด็กใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นนะครับก็มี
เด็กใหม่สี่คนนั่นเอง
ใช่ครับซึ่งจริงๆแล้วแมปเนี้ยกำหนดกำหนดไว้ให้เล่นแค่ไม่กี่คนแต่ว่า คงไม่มีปัญหาอะไรแค่เราเล่นกันแค่เพิ่มมา กี่คนนะ
แค่เพิ่มกูมาคนเดียวก็มีปัญหาละ
ไปเลย creeper ฉันเลือกนายระเบิดปากไอเดสนะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ได้ข่าวว่ามึงเป็นไปอยู่แล้วไม่ใช่เหรอโค้ช
นี่
เป็นคนคนที่เขาไม่รักอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เบลเป็นนกเบลเป็นนก
ไวเฟนะนะ
สรุปเป็นตัวอะไรเอาเอา
อ่ะ เดี๋ยว
เอาเน็ตเอา
เดี๋ยว
ไปแล้วเน็ต
อ่ะใครจะเปิด
ใครอ่านออกบ้างอ่ะ
ไหนอะ
คนแปลกหน้า
อ่า สตรันเจอร์
ใครที่มืดนะครับแนะนำเปิดแสงหน้าจอเพิ่มนะ
Doctor Strange ไง
ครับ
Away from home
แกมาไกลพอแล้ว
จากบ้าน I feel connection with you
แต่ฉันรู้สึกว่าฉัน เชื่อม ต่อกับนายเหมือนว่าเหมือนว่าความรู้สึกเป็น
ไปแล้วกัน
แล้วนายรู้แล้วนายเจอกันไหม
หนึ่ง นายรู้สึกเดียวกันไหม
แล้วก็อะไรวะ
นี่
ที่นี่ พวกนายจะต้องหาคนแก่และเอาไปใส่ในกล่อง
ไม่ต้องกระโดดกันก็ได้มั้ง
อ่า คือมันแมปผีเหรอถึงต้องทำเสียงเงี้ย เอาเอาเอา
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ย
เอาเอาเอา
มา
คิวแมกเนต
เอาเริ่ม
Presents
ฟึบ
ปึ่ม
อืม
มงคลเนเจอร์
สะดุ้งเล็กน้อยเป็นกลาง
Diversity สามขโมย
เย่ไป
อ่ะ
นี่มันต้องยืนบังมันต้องยืนบัง
อาเมโน
ใช่มันต้องยินบัง
โอ้มันคือคนแข่ง
เออวิธี
อืม
เจ็บไหมล่ะ
โอ้เสียงโคตรดังเลย
โอ้
โอ้ epic โคตรเลย
อ่ะ
โอ้
อ่ะ
อุ้ย
อุ้ยเสียงดังมาก
ใครปิดไฟอีผี
ถึงถึงจะถึงจะถึงจะมาถึงตรงนี้แล้วก็เถอะแต่ก็ยังตกใจอยู่ดีอ่ะ
This is map ผีอ้าว อ้าว
ใช่เพราะบางจากนั่นลืมไปแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอเคเดี๋ยวตอน
ถึงจะเคยดูคนอื่นเขาเล่นแต่ก็ตกใจอยู่ดีอะ
อ่ะ
มาเล่นเองแล้วตกใจอะ
อ่าเราเราเราจะเลือกสีอะไรกันก่อนมาเลือกเลย
อ่าสีสีม่วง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 
เออ
มีปะวะสีม่วง
ม่วงมีมีผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่
นั่นดิมีเปล่าวะ
ด้านไหนวะ
ไม่ไม่เอาสีดำนะไม่เอาสีดำนะ
เฮ้ยเฮ้ยรันมาไฮเฟสไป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 สีชมพูไฮเฟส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 
โอเคได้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 ไฮเฟส
อ่า
อ่า
ไปไปสีเขียวดีกว่าไป
อ่าอ่า
เน่
อ๋อ
เน็ต
<laughs>
ไป
อ้าว
กูจำได้ว่ากูกูจำได้ดี
มาแล้ว มาแล้ว
พี่ต้น
กูตอนแรกกูนึกว่า
โอ้ย <laughs> ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
กูมี กู
มามา
มามามาเหยียบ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 
จะเหยียบยังไงวะเนี่ย
โอ้เสียงโคตรดัง
วับแล้ววับแล้ววับแล้ว
ได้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 
ได้แน่ ได้แน่
ว้าวมาได้อะ
ไป
อ้าวอ้าว
อย่าดิวะมึงอย่าดิเออ
อุ้ยชี้ใจยังยังไม่จบ
แอน
อย่าอย่าอย่าดีอย่าดี
กูกูไปก่อนละกูไป
ไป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 
อ้าว
ก่อนละกูไปก่อนละกูไม่อยู่ละ ไอ้เหี้ยติดหัว
ใครกดปุ่มอีกกูแบนช่องได้ห่า
ก่อนไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวมันเบียด
ไม่ได้ นี่ไงรออยู่เนี่ย
เออ
เอ้า
เอ้า
ใครกดปุ่มอีดอก
ใครลง
ใคร
ใครวะ
หลุม
ใครอ่ะ
ใครลงหลุม
ใคร
ใครลงหลุมสีชมพู
ใครกูไม่เกี่ยว
ไม่ใช่
ใครลงหลุมเมื่อกี้
เอา ไป
โอเคเรียบร้อยละ
อ่ะเน็ตไป
ไปได้ไปเนี่ยไป
กูก็ อ่ะ
โอเค
ไป
เอ่อพี่ต้นเขา
ตอนนี้นะครับผมก็ตอนนี้เราผมโดดมาถึงเอ้ยเดินเออก็ก็กระโดดจริงๆแหละ
ผมแนะนำ
เอ้ยเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมปลากลัวได้อยู่นะแต่เดี๋ยวนี้ปลากลัวไม่ได้ละ
อย่าเล่นแบบนี้ คุณแนะนำอย่าเล่นสีชมพู
ไม่ไหวละ
เอ้ยพี่พวกพี่ไปทำอะไรกันอยู่ด้านล่าง
ไว้ อ่ะ
โอเคแล้วก็ทางนี้
โอเค
มันไปทางไหนอะ
ไป
ขึ้นบนขึ้นบนไปไปเรื่อย
ว่าแต่ใครลงข้างล่างไปวะใครลงข้างล่างไปวะ
ไอเน็ต เน็ตมันตก
นั่นไง
ขอบคุณมากเลย
เป็นไงล่ะ
เออไงดวง
เออไปไงดวงดวงมา
หวัดดี
<laughs> ไงดวง
ตายต่อหน้ากูเลย
อ๋อเอ้ยตรงนี้เป็น safe zone เนี่ยด้านบนสุดเนี้ยคือ safe zone แล้ว เนี่ย
โกสนี่
ตรงนี้โดดไปไงอ่ะ
ไปเลย
ฮะ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ตรงเนี้ย
ข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
ทางไหนอ่ะ
ตรงนู้นตรงนู้น
เขาดูกันไปไกลดีเนาะ
เนี่ยนะ
นั่นคือผมขึ้นมาด้านบนแล้วแล้วให้ผมไป
ใช่ ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นน่ะ
อุ้ยเชี่ย
ตรงไหนต่อ ให้ผมไปตรงไหนต่อ
อ้า
อย่าเพิ่งอย่า
อ้า
ไม่มี
เสียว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 ไม่เคยเสียวอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย
โอ้ไอเหี้ย
อ๋อไปไงทีเนี้ย
เอ้ยเป็นแป๊บนึงติดเมฆยังไงแล้วเหรอพี่
ไปไงทีนี้
โอ้ยเรียบร้อยไปละบาย
นู่นหลังมึงเปล่า
แอะ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
อ่าได้นี่หว่า
ถ้ากูถ้ากูไม่ตกตายโง่แบบใครแม่งเปลี่ยนปุ่มอะนะ
เออใช่
เออ
แล้วแล้วไอ้
โอ้
ก็
ผมตกตาย
พวกนั้นและไอ้พวกนั้น
มีคนลิงมีคน
โคตรโง่
แล้วไอ้พวกนั้นเป็นไงบ้าง
โอ้ใกล้ถึงแล้ว
อ่ะสภาพ
ใกล้ถึงแล้ว มีคนใกล้ถึงเราแล้ว
อารังเกียจ
คือที่ดวงกับเน็ต
เฮ้ยท่าน
ที่ดวงกับเน็ตโดดปลากลัวเป็นนะครับ
อ่า
เพราะว่าผมเคยสร้างแมปแบบหนึ่งที่ ดวงกับ ดวงกับเน็ตไม่อยากจะลืมมันเด็ดขาด <laughs>
มันไปยังไงตรงเนี้ย
ไม่ไม่อยากจะลืมลืมมันไม่ได้มากกว่า
เฮ้ยนั่นตุยจัง
ไปไหนต่อวะ
บุ๊กกำลังจะมาแล้ว
จะไม่ดวง
แป๊บนึง
ไปตรงไหน
เดี๋ยวน้องไปรับ
บุ๊กออกบุ๊กออกมา
ต่อวะ
ไปรับพวกเก่า
ออกมาตรงหน้าต่างออกมาตรงหน้าต่าง
ผมโทษทีครับ
ตรงเนี้ย
ผมลืมปิดเสียงอันนี้ เอ๊ะ มันต้องเปิดดิ
โอ้
เพราะบางด่านมันต้องใช้นะครับ
นั่นแหละ
โอ้โอ้ค้าง
ๆต้องเปิดเสียงอะไร
ปากกัว
music ด้วย
เออ เปิด เปิดทั้งหมดเลย เปิดทั้งหมด เพราะว่าบางด่านมันใช้
ขึ้นเออ
บางด่านมันใช้
แล้วก็ไต่ตรงนี้ไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมา
อู้
ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถผมเชื่อว่าทุกคน
ระวังตกนะ
อุ้ย
สามารถเล่นแบบนี้ได้
ดู
เอาไต่ไงอะ
อุ้ยดวงอย่าเบียดสิดวง
แล้วเน็ตอยู่ไหน
ไต่ไงอะพี่
ปะ
แค่นี้ก็ไม่ได้แล้วนิดเออ
เออไป
ไปมึงมึงอย่ามึงอย่าสับไปเล่นกันอีกนะนั่นไงกูว่าละ
เออนั่นแหละ
ดวง
เอาเฮียอะไรวะ
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ด่านต่อไป
นั่นไงกูว่าละ
เปลี่ยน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 ได้เลย
อย่านะเว้ย โอเค
เปลี่ยนไว้ก่อนเลย
อย่าอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนกูขอร้องอย่าเปลี่ยน
ไปไปไป อย่าเพิ่ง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 เอาเอาไม่ทันละ
ไปสีเหลืองต่อไปสีเหลืองต่อ
เนาะ
นี่แหละ
มามาอย่าเพิ่งมามาเปิดเปิด part สีเหลือง
ไปต่อเลยไปต่อเลย
โอเคครับ
part สีเหลือง part สีเหลือง
ด่านมาเยอะมาก มึงอัดเป็นสีไปเลย
โอเค
ไม่ผมกะว่าจะอัดเป็น part part สั้นๆไง
part part หนึ่งหนึ่งสีไง
part สั้นๆผมจะ part แบบ part ละสองสีอะอะไรเงี้ย เพราะมันสั้นๆใช่ใช่
โอ้ยเฮียหลาย part นะ โอ้
เน็ต
ไง
เชี่ยหลาย part นะ
โอ๊ต
ดวงดวงดวงกูไม่มีคอนเทนต์จะทำแล้วขอร้องเถอะคลิปจะได้เยอะๆ
เฮ้ย
ก็แย่
โอเคนะโอเคนะคลิปได้เยอะๆแล้วกูจะได้หายไปเลย
หาคนอื่นเขา <laughs> กูจะได้หาไปเลย
ก็ก็ไม่ยากไงกดอัดยาวๆอ่ะอัดยาวๆแล้วก็ตัดเป็น
เออ
chapter chapter อ่ะไม่เห็นยาก
ใช่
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 ก็ทำแบบนั้นแหละ
อาจจะยาวไปเลย
อืมใครตรงนี้นะ
ไปตรงไหนวะอ๋อตรงนี้
โอ้ยเฮีย
อ่าดูมาดีนะ
เออชิตใครผลักวะ
อืมได้อยู่
แล้วก็ช่างมันเถอะ
ถ้าจะไม่ผิดตรงนี้
เอาไอ้เหี้ยแหลก
มาแล้ว
ง่ายใช่ปะ
คิวแรกว่ะ
คิวแรก
เดทแรก
กูแหลกอะเอาพี่ตา
อ่า
จ้า เรียบร้อยเลยเบื่อ
เอาไอ้พวกอีกอะ
สามเดทแล้วนะฮะ
ถอย
เอ้า มันตีนะเรานะ
ไอ้พวกเบียดกูอะ
เบียดอะไรกูอยู่ข้างหน้ามึงอะเดินมาข้างหลังแล้วมึงก็เดินตกเอง
สู้เขานะเพื่อนๆ
ไม่ไม่กูเดินมาเดินไปกำลังจะโดดไปมันแล้วพี่บุ๊กไม่ก็เดินมาพอดี เดินมาเบียด
สู้เขานะเพื่อนๆเราบุกหาย
คุณมีคำถามไหม
โอเค
ตอนแรกจะไปตอนตอนแรกอาจจะไม่ตายแล้วมีคนมาตี
ด่าน ด่านสีด่านสีเหลืองถือว่าง่าย
ขอโทษพี่ขอโทษขอโทษเอาพี่ตาเอาตายแล้ว
ง่ายก็
ง่ายเลย
ตาย
ต่อหน้าต่อตา
กูตายไปบูทบูทพี่บูท
อะไรก็ได้ขออย่าปล่อยชิป
ระวังนะระวังนะ
เอา พี่ตา มันจะบูทให้ มันจะบูทให้
บูทให้บูทให้อ๋อกู กูก็โง่
เออว่ะ
นั่นแหละ
เออ เอา อย่าบูทกูนะ
มุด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 
เอาไอเล็บไปได้ไงอ่ะเอา
เน้นมาได้ไงวะ
เอ้า
เอาไม่ตายว่ะเอา
เออ
โอ้ย
ขอ save หน่อยขอ save
เอา เอา
มันไปยังไงวะ
ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
ไปดิ
เออ
เอา ไอ้เชี่ยนี่
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่ง
รอรอรอก่อนรอก่อนอ่ะ
ไม่ได้เดฟ
เออ
แน่
เน็ตเน็ตเน็ต
สนสนใจสนใจคอนเทนต์ตัดหนึ่งชั่วโมงไหมฮะ
<laughs>
มาเลยเน็ตมาเลยปุ้งเฮ้ย
เออ
อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มาเลยมาเลยง่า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 ยๆคุณเนท
โอ้ยปุ้งเออ
เออ
เออไป
ไปไป
ไป
ไป
เน็ตไป
เข้า
ไปเน็ตเน็ตกระโดดเลย
เลยไปเลย
เข้าเออ
โดดไปเลย เออ
เออ
เปลี่ยนเลย
เฮ้ยอย่านะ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 
อย่านะอย่านะ
จัดการนะพี่น้องกูจะไปเข้าห้องน้ำปวดขี้
เดี๋ยวเน็ต กดขี้
เออ
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยพอดีเป๊ะเลยเกือบแล้วเกือบตายแล้ว
โอ้
โอ้โห
ไอแอนแอนแมปแอนแมปแอนนะครับ
แอนแอน
ทำอะไรอ่ะ
แบบแอนเขาให้ทำอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนู้นปะ โว้ย
ขอโทษครับ
แอน
โอ้โหน่าเกลียด
น่าเกลียดมาก
พี่ตายแล้วพี่ตายแล้วพี่พี่ตายแล้วนะ
พี่ตามึงจะมาแทนคนคนหนึ่งไม่ได้นะ
ไปเฮ้ยไป
เออเออ
ปั๊บ
เออ
ก็ตัดออกดิ
โอเค
เออเออนั่นแหละไปไป
เออเออ
ตัดออกไม่ทันพี่
บูทบูทบูท เออ
แล้วขี้เกียจตัด
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้หลุดพูดเมื่อกี้หลุดพูด
มันก็รู้นิสัยพี่พี่ก็รู้
นี่ไงโอ้
พี่ก็รู้นิสัยน้องอยู่
โห
โอ้
ฮะ
อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
ดูด้านบนดิ
อะไรวะ
What the fuck
นี่ map แอนนะ ครับนี่คือตอนนี้คือเราอยู่ใน
What the
map แอนแอนนะครับ
ไม่ทำอะไร
แอนแอนหรือว่าลังแอนพี่
แอนไปแอนง่าวนะฮะไม่ใช่
ก็ยีแอน
นี่ไง
อย่าไปเดิน
ลงไป
ไม้
ปากบ่อ
ตรงนี้
ไม้ไม้
นะเว้ย
จะเดินอ่ะ
ไม่ใช่
เออ
ลงไปหลังได้แอนนี่
ปากบ่อ ปากหลุมพูดผิด
เออ
เอาอย่าตีกูไอ้เหี้ย
มีคน มีคน
ว่าคลิปนี้ยาวหนึ่งชั่วโมงแน่บอกเลย
แน่นอน
ไม่คลิปนี้มันจะแป๊บเดียวเว้ยหาพวกมึง
เอา ตามผมมาทำไมตามผมมาทำไมทาง
เรียน
เออ
ตันตามผมมาทำไมทางตัน
อ่ะ
เอาไปไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ทางตันไอสัตว์ เอา
ตรงไหนอ่ะ
เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
ตรงนี้เหรอ
ไปก่อนเลยพี่พี่ไป
เออไปไปไป
เอา
เออ
ไปเอา
เฮ้ยดวงอีกชิบหายละมึงเบียดกับกู
โค้ดไปก่อนไป
เออเออ
ไป
ไป
อ่า
ไป
ปั๊บอ่านั่นแหละ
ไอ้ดวงเอ้ย
ไปตรงนั้นไงประตูเวิร์บ
ไอ้ดวงเอ้ย
โอเคตอนนี้เราต้องทีมเวิร์กก่อนนะครับอ๋อนั่นไงประตูเจอแล้วเจอแล้ว
ไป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 เออเนี่ย ไอ คิว สามร้อยพวกเราเออ
ไม่รู้ว่าเดินตามพี่ตาเว้ย
ถ้าเรา
ไม่รู้อะ
ถ้าเราสามัคคีเราก็ทำได้นี่หว่าเออ
เฮ้ยเราต้องเดินตามผู้นำดิ
ไปแล้ว บูส
ไปตีหลังผม
เออไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้
ถ้า
ได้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 
ถ้าถ้าผู้นำ
ไม่ได้ไม่ได้มันไม่มีทางขึ้น
ถ้าถ้าผู้นำตายเราก็ต้องตายด้วย
มันไม่มีทาง ไปไงวะ
อ่า
หึนี่ไง ตรงไหนต่อตรงนี้ ตรงสีขาวๆนี่
อ่าใช่ ใช่ มาอ๋อมามาได้สองทาง
ไม่
ไปแล้ว
โดน safe safe สุดแล้วตอนเนี้ย
หลอกลวง
แม่ปลากลัวจริงๆเฮ้ยมาแล้วนี่ไงนี่ประตูมิติไปแล้วเจอกัน
เฮ้ยน่าเอาธนูยิงจังเลย
ไปแล้วเจอกันทุกคน ไปไปเลยไหม
ไปไปเถอะ
ไปเลยไหม ไปเถอะ
ยังยังยังรอรอมา
ไปเถอะ
โอเคโอเครอครบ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 
ครบก่อนรอมาครบก่อน
รอมาครบแล้วไอ้เนสอ่ะ
เออ
ยกเว้นคนนี้ยกเว้นคนนี้คนนี้เขาอันนั้นไปทำธุระ
อืม อ่ะยืนยืนอยู่คนละมุมกันเลยไอเน็ตรอรอ
เน็ต
ได้รอเน็ต
อู้เหงื่อเหงื่อออกมือตอนเนี้ยบอกเลย
โอ้มันเหมือนถูก เหมือนโดนเมินไงไม่รู้
พี่ต้น
แค่ตอนนี้รอพี่ต้นอย่างเดียว
มาพี่ต้นมาพยายามพี่พยายาม เออนั่นแหละไป
เย้อุ้ยอย่านะ
อย่า
ไป
สีดำ
โอ้
โอ้เรามาสีดำครับน้องชม
อุ้ยจบละ
สีดำแดงอ่ะ
แอะ
ฟาร์มไม่ต้องไม่เป็นไร